เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
นี่คือชัยชนะก้าวแรกของมนุษยชาติมาเลยเจ้าเหมียว ฉันพร้อมที่จะสยบได้แล้ว เกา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  มาได้ไปเลยเพื่อน ฉันว่ามันแค่เผ็ดนะ ผมมาซื้อผักกับแม่ครับ แล้วผมก็เห็นสิ่งนี้ What the hell
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูดูดบุหรี่โชว์ โอ้ แปะกูไปแล้ว เฮ้ยออกกำลังกาย 1 2 1 2 1 2
1 การต่อสู้ระหว่างกบกับแมลง
แล้วกินแม่ รสชาติมันขี้เลยไม่กินแม่งละ
เอาล่ะวันนี้ผมจะมารีวิวก๊อกน้ำบ้านผมนะครับก๊อกน้ำของผมมี2ระบบนะระบบน้ำปกติกับระบบน้ำชาเขียว
แม่บอกให้ล้างรถก็ต้องล้างรถสักหน่อยนะรถสกปรกนี่ล้างฉีดล้างทั้งภายนอกภายในมันจะได้สะอาดนะล้างไปเลยล้างไปเลย
เฮ้ยเพื่อนได้ทำอะไรอยู่วะ
อ๋อล้างรถอยู่เพื่อน
อ๋อล้างภายในด้วยใช่ไหม
เออใช่สะอาดแน่นอน
มาโชว์การฟิปขวดฟุบเฮ้ยทำได้เว้ย
เสียบปลั๊กชาร์จแบตหน่อยดีกว่า เสียบเข้าไปเสียบแม่งเอาเข้าเฉย
เพื่อนไหนลองอ่านคำนี้ดูสิ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูโชว์อะไรให้ดูมึงดู iPhone กูดีๆนะกูจะหย่อนลงไปแล้วกูจะดึงขึ้นแบบชายชาตรีไงล่ะ <laughs> มึงดูการท้าทายเอาหลุดไปแล้ว
ทำแฮมเบอร์เกอร์ดีๆโลกไม่จำต้องโยนแผ่นชีสลงไปจากชั้น2ของบ้าน ไปเลยเพื่อน เฮ้ยเข้าพอดีเลยเพื่อน
ยอด
เอาละเจ้า robot ได้เวลาจัดการฝ่ายศัตรูแล้วจัดการมันจิ้มลูกโป่งไม่ได้แตกเลยจิ้มเลย robot จิ้มเลยไม่มันจะจิ้มหัวมึงแล้วนะหันหลังกลับไปหันหลังกลับไปจิ้มมันเย้
ใช่รู้สึกง่วงแล้วหาที่นอนดีกว่าข้างบนน่าจะดีนะ1 2 3กระโดดแม่มเลย กูอ้วนเกินกูไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ฮัลโหลบานะฮะเด้โอ้ว้าวยอดแบลแบลหรือทางแก้โอ้โอ้เป็นตัวใหญ่แท้โอ้บ้าบ้าบ้าแบลมึงทางแก้ข้างๆเลยทางแก้เคลื่อนที่แบลเป็นคอสเพย์เป็นทางแก้โอ้
กินน้ำดีๆลูกไม่จำมันต้องกินแบบกูนี่ออก พุ่งแฮะรถเกียร์ดีคุณภาพดีเราไปดูกันดีกว่าว่าเกียร์ดีแค่ไหน นี่มันรถตดได้ชัดๆ
เฟรนช์ฟรายโคตรอร่อยเลยเพื่อน ขอกินน้ำหน่อยเพื่อน เฮ้ยได้เวลานับเงินแสนที่หามาทั้งชีวิตแล้วนะนี่นับโชว์แมวไปเลย
ขอใบหนึ่งมนุษย์
ดูภาพช้ากันอีกที
ร้านค้าก็แถมหลอดมาแล้วต้องใช้หลอดให้เป็นประโยชน์นี่เห็นไหมไข่เหลืองแล้วก็ดูขึ้นไปเลยว่าทำไปทำเพื่ออะไรวะ
นี่คือรถเพื่อนผมครับมันบอกว่ามันขี่ไปดาวนาเมกเมื่อวาน แล้วมันบอกว่ามันจะขี่ได้อยู่ดูจากสภาพแล้วผมก็คิดว่ามันจะขี่ได้นะ ดูดิ มันก็จะเคลื่อนที่ได้อยู่นะอันนั้นคือรถปกติที่ผ่านไปนะครับอันนี้ก็คือรถที่มาจากดาวนาเมกนะเดี๋ยวเข้าซอยไปเลยเพื่อน
มึงขี้ได้ hardcore มากเพื่อน แมลง slow motion สุดน่ารัก
ตั้งกล้องถ่าย TikTok ดีกว่าเนี่ยบนรถเลยเดี๋ยวจะเต้นโชว์บนรถเลยมาเลยเฮ้ยซุปเปอร์ตาเอาแตก
มึงเงียบๆนี่กูจะนอน เฮ้ยชื่อพริกไข่โชว์เป็นไงล่ะกูน่ะมันโคตรเทพอยู่แล้วไข่ไม่หก <laughs> เดี๋ยวเวลาแดกแล้วเพื่อนเอากูไม่ได้แดกโอ้ย
เข้ามาเลยเพื่อนหมาบ้านฉันไม่ดุหรอก
ไอ้ปล่อยกูปล่อยกูอย่ากัดกูปล่อยกูไอ้บ้าเวนปล่อยกูได้บอกว่ามันไม่กัดเลยมันจะกินกูแล้วขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะอย่ากัดกูอย่ากัดกู
โอ้ยต้นไม้นี่น่าขึ้นจังเลยอ่ะขึ้นไปคงจะวิวสวยน่าดูไปดูพระอาทิตย์ตกเฮ้ยขึ้นทางนี้ไม่ได้โอ้เราต้องขึ้นทางนี้กระโดด
เดี๋ยวเนี้ยนกเขาไปบินกันแล้วเขาขี่หลังเต่าแทนไปเลยเจ้าเต่าถึงแม้เจ้าจะเชื่องช้าแต่ว่าเจ้าก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยโอ้ยมึงลงไปจากหลังกูทีเถอะกูจะได้ไปสะดวกสะดวกนี่กูจะไต่เข้ารูแล้วเนี่ย
ใครโทรมาเนี่ย
เฮ้ยมึงจะโทรมาทำไมวะกูกำลังปาร์ตี้อยู่มึงวางสายไปเลยนะไอ้หัว มึงโทรมาหากูไอ้สัส
ตีปิงปองแบบชิวๆเพื่อนไปตีไปตีมา ตีไปตีมาตีไปตีมา ตีไปตีมาเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่ปิงปองแล้วกูว่าเอากล้วยเอาแก้วน้ำลูกโบลิ่ง
นี่มันบ้าแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับเราถ่ายรูปให้สาวๆนะครับยิ้มทุกคนนี่กูเปิดแฟลชล่อมึงเลยเอ้า มันจะเชื่อด้วยนะว่ากูถ่ายรูปอะไร ใครโทรมาแกฟุตเปล่า เมนบ่ไอ้มีบ่ไอ้ฮะ วันหนึ่งฉันปั่นจักรยานเข้าป่าฉันเจอคนมันทำอะไรกันอยู่ในป่าวะเนี่ยทำท่าบ้าอะไรวะเนี่ย และนี่ก็คือพิกซ่าสตูดิโอ เบื้องหลังการถ่ายทำ
โอ้ my god นี่มันลูกหนูใช่ไหมโอ้ยน่ารักจังเลยเจ้าหนูนะ
วันนี้ผมพาป้าข้างบ้านมาเล่นโบว์ลิ่งนะครับไปเลยป้าชุดแรงๆเลยป้าเอาให้ strike ไปเลย มานะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์มายากลน้ำหายให้ดูนะครับน้ำในแก้วจะไม่มีเลยนะผมเทน้ำใส่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเป็นไง
หายใจไม่ออก
เอานี่เพื่อนรับไปเพื่อน
มากูรับนะ
ชายคนนี้เขาเข้ามาซื้อกาแฟในเมืองครับแล้วรถที่เขาขี่ก็เป็นรถที่รุ่นเก่ามากๆแต่ก็ยังขี่ได้เลยครับ ดูนะครับเขาจะปิดประตูโอ้โหนี่มันระบบอนาล็อกชัดๆดูสิว่ามันจะสามารถเคลื่อนที่ได้หรือเปล่านะผมเห็นเขาขี่มาจอดตรงนี้นะเฮ้ยมันเคลื่อนที่ได้เฉยอะทุกคน นี่มันระบบอะไรเนี่ยระบบแรงม้าอะไรกันโอ้โห รถสภาพนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าผมตั้งขวดบนหัวนะครับ โอ้ยเป็นไงผมโคตรแข็งแรงเลยใครทำได้บ้าง
เฮ้ยไร้สาระว่ะ
เฮ้ยสายแล้วสายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว กูมีอะไรมาฝากเพื่อน fuck you กูไปละ
เฮ้ยนายจะพูดอะไรเพื่อนอีกา <laughs> Fuck you <laughs> Hey Google เทน้ำไม่เต็มแก้วให้ฉันหน่อยสิฉันขี้เกียจเปิดก๊อก
ประตูเข่งบักใหญ่เลย
เอาล่ะวันนี้เรามาดูลูกสาวของผมกระโดดน้ำโชว์เท่ๆ การต่อสู้ระหว่างหมากับแมวครับผมใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่แมวต่อสู้มาหมาใช้ท่าไม้ตายเรียบร้อยครับผม Rider Kick
แมวปิวกระเด็นไปไกลเลย
ฝ่ายหมาเป็นฝ่ายชนะครับ
ชิบหายเลยเตะก้านคอกูเลย
นี่บิดให้เด็กมันดู
เฮ้ยเพื่อนมึงจุดเลยเพื่อน
มากูจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ววิ่ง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 
วายวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็วเสียงดังแน่นอนเพื่อน มึงหลบกันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูสิ อะไรลอยมาวะเพื่อน เฮ้ยเรากระโดดอึดหัวถึงไหมไม่ถึงว่ะ ต้องปิดพัดลมก่อน อย่างงี้หน่อยถึงจะกระโดดถึง
อย่าแตะพัดลมมากนะลูกนะพัดลมมันยิ่งเปราะบาง
อ่ะพัง
เฮ้ยนี่มันรัวอะไรวะรัวอะไรหน้าเข้าไปจังเลยเฮ้ยเข้าไปแม่งเลย
เนี่ยวันนี้มาทอดขนมโชว์ฟุชปั๊บเป็นไงฟลิปตัดแบ่งส่วนให้เท่ากันให้มันดูน่าอร่อยโอเคพร้อมเสิร์ฟ
Fuck you!
และนี่ก็คือรายการกำเนิดพิภพใหม่เจ้ากบตัวนี้ได้เดินทางเข้าเวลามาที่พิภพของเราโดยผ่านรูน้ำ
เอาล่ะวันนี้มารีวิวร้านขนมปังของแม่นะก็จะมีพวกไข่พวกขนมปังนะเอาไว้ขายนะแล้วก็มีแมวตัวหนึ่งเอาไว้ขายด้วยเช่นกันนะส่วนมากก็จะเป็นขนมปังนะครับให้วันนี้กูต้องกลายเป็นเทพแห่งสเก็ตบอร์ดให้ได้ ไปเลยโชว์สเต็ปเทพ
โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรวะมันวางไว้มนุษย์วางไว้เสร็จกูละมึงมันต้องเป็นขนมแน่ๆเฮ้ยมาแล้วไก่แล้วบิบแดกแม่งแดกแม่ง
เฮ้ยล้างรถให้สะอาดพ่อครับ
โอ้ยลูกเหี้ย
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีได้ขนมฟรีนะครับจับมาแบบนี้แล้วก็วิ่งออกไปหน้าร้านไม่ต้องจ่ายตังค์
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย